ค่ะ คลิปนี้จะพามาดูวิธีการปลูกชวนชมลงในกระถางนะคะ ย้ายลงกระถางนะคะ ว่าใส่อะไรบ้างนะคะ ในวัสดุการปลูกเนาะ ให้ชวนชมสวยนะคะ สวยนานออกดอกนะคะ เป็นวิธีการง่ายๆเลย ไปดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ wealthy rich channel เล็กจะมาพาดูชวนชมนะคะ แล้วก็จะมาเปลี่ยนกระถางด้วย ชวนชมต้นนี้นะคะ เกิดจากการเพาะเมล็ดเนาะ เป็นต้นสูงใหญ่แล้วจริงๆต้องเปลี่ยนนานแล้วนะคะ แล้วก็ตัดออกนะ เพื่อที่ว่าเราจะได้โขดของชวนชมสวยๆนะคะ แต่อันนี้คือปล่อยให้โตนะคะ จนมีดอกแล้ว แล้ววันนี้จะมาเปลี่ยนกระถางให้นะคะ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใส่อะไรบ้างอ่า เล็กจะใส่กระถางเก่านะคะ ข้างบนเนี่ยมันเป็นปุ๋ยคอก เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็มีทรายนะคะ ทรายแล้วก็แกลบ ต้องค่อยๆตากดีๆ เพราะจริงๆเมื่อกี้ก็ทำอีกกระถางหนึ่งเจอ เจออึ่งอ่างตัวอ้วนมากเลยนะคะ มาหลบอยู่ในนี้นะ ประมาณนี้นะคะ ชวนชมจ๋าไม่ชอบดินแน่นนะ ดิน ดินอย่างเดียวอะค่ะ อันนี้เล็กผสมแกลบแล้วก็มี เนี่ยมีเปลือกไข่นะคะ เวลาเราปลูก อะไรลงไปเราต้องผสมดินด้วย ใส่อินทรีย์วัตถุด้วยนะคะ ดินในกระถางนะคะ ปกติมันจะแน่นนะ อันนี้ยังร่วนซุยอยู่เลย มีทั้งแกลบทั้งเปลือกไข่ทั้งใบไม้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยว ขอใส่ถุงมือก่อนนะคะ มีหลายคนเตือนมาเนาะว่าเวลาจับดินเนี่ยให้ใส่ถุงมืออย่าประมาทนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเชื้อรา เชื้อราเข้าเล็บเข้าอะไรนะคะ ใส่ไว้ก่อน เนี่ยค่ะ มีเปลือกไข่ โอเค จากนั้นนะคะเล็กจะใส่นี่ ขุยมะพร้าวลงไปเลยค่ะ ขุยมะพร้าว แล้วก็ ฉีกถุงเลย นี่มันถุงเก่าแล้วนะคะ ถ้าถุงถุงใหม่ ถ้าเป็นถุงใหม่เล็กก็จะเก็บไว้ใช้อีกอยู่ นี่ จะให้ดูรากของ อันนี้ เป็นย่านางเนาะ เนี่ยค่ะ รากย่านางสวยมาก นี่ อันนี้คือเพาะจากเมล็ดนะคะ เล็กเอาเมล็ดมาเหน็บไว้นะ เนี่ยมาจิ้มไว้ที่ถุงนะคะ เกิดแล้ว นี่ค่ะ ส่วนรากชวนชมนะคะ จะเป็นแบบนี้ รากไม่ยาวเนาะ เนี่ยค่ะ ไม่เป็นไร ชวนชมไม่ตายง่ายนะคะ เราก็ปลูกลงไป เดี๋ยวให้ดอกออกจนครบแล้วเนาะ เดี๋ยวเล็กจะ ตัดนะคะ ตัด เพื่อที่ว่าเราจะเลี้ยงไว้เอาโคน อ่า ในนี้มีปุ๋ยคอกแล้วเนาะ เล็กก็ใส่ลงไป ใส่ดินประมาณนี้นะคะ ปลูกชวนชมไว้เยอะมาก ขยายเองด้วยนะคะ บางทีตัดออกเนี่ย เล็กก็เอาไปปักชำเลย เพราะว่าดอกชวนชมมันสวยมาก ชอบนะคะ มี หลายพันเลย ใส่ขุยมะพร้าวลงไปค่ะ แบบนี้เลย ไม่ชอบดินอย่างเดียวนะคะ ทำให้โปร่งๆ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะ สวยไหม อ่า เราจะเอามา ตั้งไว้ตรงนี้ แดดนะคะ แดดรำไร หน่อย แล้วถ้าแบบ เอ่อ ฟื้นตัวแล้วก็ติดแล้วเอาไว้ แดดจัดนะคะ กลางแจ้ง เนาะ นี่อันนี้เล็กเพิ่ง ขยายหอม นี่หอมเลยนะคะ เพิ่งขยาย ใส่ปุ๋ยให้แล้วเรียบร้อย นี่ใส่ปุ๋ยคอกเลยนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็สวย นี่เรียบร้อยแล้ว วิธีการขยายชวนชมของเล็กนะคะ ตอนนี้ออกดอกเยอะมากเลยเนาะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ เป็นวิธีการทำง่ายๆ แล้วก็ เราก็รดน้ำ สองสามวันรดทีนะคะ สำหรับชวนชมเนาะ นี่ค่ะ พอเมล็ดโตแล้ว เนาะโอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาแยกชวนชมนะคะ ดอกชวนชมให้ดูเนาะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ